เอ้าปัจจุบันงัวเนื้อปัจจุบันอ้ายเราเอางัว งัวเมียมามันมันมันบ่ซื้อปัจจุบันโอ้ยแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่เอายากสองโตพุ่นน่ะตัวนี้หลายปานใดตัวใหญ่จังซี่
ว่าจะเอาตัวละ
สสองหมื่น
สองหมื่นหก
สอง ตัวนี้สองหมื่นหกเนาะตัวละสองหมื่นหกบ่
แม่น
ดึงออกมาดีๆเบิ่งดึงให้โอยมาดีๆเพื่อเพื่อมันได้ขายนำกันนะผมว่าจะขึ้นไลฟ์สดเทื่อแรกมันบ่คือดอกว่ามันบ่ไลฟ์ดีกว่าเอาไว้เอาไว้ผมว่าจะขึ้นไลฟ์สดพี่น้องครับขึ้นไลฟ์สดแล้วมันมันช้านะทั้งทั้ง YouTube แต่ Facebook มันไวเด้ผมผมซ่อมมึงแล้วถ้าเป็นทั้ง Facebook ไวแต่ YouTube นี่โอ้ยกว่ามันสิอนุมัติเป็นเกือบครึ่งชั่วโมงกว่าเอ้ยเป็นชั่วโมงกว่าเอ้ยเป็นเกือบครึ่งมื้อผมถ่ายว่านบ่โอ้ยช้าให้ใกล้สิขาดมันบ่คือ Facebook พี่น้อง Facebook มันได้ได้เลยแต่ว่า Facebook ผมถึงจำกัดอยู่รอให้มื้อนี้แล้วมันสิปลดให้ก็บ่เห็นปลดจักเทื่ออยู่ก็เรียกว่าขึ้นไลฟ์สดตัวละ สองหมื่นหกพัน สองตัวง่วยเขียวราศีเพิ่นเอาปกติเพิ่นสิเอางัวผู้งัวผู้เนื้อมาขายมื้อนี้เพิ่นเอางัวแม่มาบ่พ่อบ่ถ้าบ่ถามเลยเพิ่นว่าตัว สองหมื่นหกพัน เอ้าตัวนี้ก็ซื้อแล้วว่ะออกมาทางพี่ให้ลูกออกมาทางพี่ดึงมาทางพี่ไปยางไปหู้นี่หู้นี่หู้นี่เลยเจ้าบ้านลูกนี่หู้บ่สองหมื่นสี่พันห้าหมื่นสี่พันห้าโอ้มันน้อยกว่าของของไอ้เขียวอยู่ง่วยเขียวสองหมื่นหกมันใหญ่ต้นนั้นหมื่นสี่พันห้ามาตัวอ้วนเอาเบอร์มาใส่อ้ายมา
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สองหกสอง
สองหกสอง
สองห้าหนึ่งศูนย์
สองห้าหนึ่งศูนย์ตัวนี้มันหน่อยหมื่นสี่พันห้าตัวนี้สองหมื่นหกมันใหญ่กว่ากันอยู่มวยมันคนละรุ่นอยู่เนาะเออมันก็คนละรุ่นอยู่มวยมันคนละรุ่นตัวเมื่อกี้มันเป็นงัวตัวนี้มันงัวหนังตัวนี้งัวหนังเขินงัวหนังเขินนี่เอ้ยเออมันงัวหนังเมื่อวานผมมาทายงัวผู้ยืนอยู่นี่มีมีเป็นกับเป็นรอยพี่น้องหายไปเลยมีแต่งัวแม่เขาหมูเศร้าแสดงว่าในคอนี่มันมีหมองใส่เลยล่ะเอ้าเบิ่งแม่ลูกตัวนี้เด้อเบิ่งแม่ลูกตัวนี้ไปเบิ่งหลายๆตอนเอาเด้อพี่น้องเอ้าหางกุดเว้ยตัวนี้แต่ว่าละพอหางหางดุดหน่อยสองตัวนี่แม่กับลูกแม่ลูกลูกห้าพันห้าบ่แม่ลูกเท่าใด
แม่ลูกของเศร้า
เศร้าสามลูกมันหาพันหาหางมันเอาพ่อพี่น้อง <laughs> หางมันเอียงเห็นมันล่ะเอียงเห็นมันแต่หน่อย <laughs> บ่เมืองไปนอนเราบางเทื่อก็ไปนอนนอนกองไฟนอนไฟใหม่บ่ฮู้เรื่อง <laughs> แม่ทับบ่มีหางเด้อพี่น้องห้าพันห้า
เขาดังไฟไว้
เอ้าห้าพันห้าก็บ่เป็นหยังมาเลี้ยงเป็นเนื้อคือกันมันสิ้นคือเก่าเนาะ <laughs> โอ้ยห้าพันห้าครับ
แต่แต่สีมันก็กินแล้วล่ะ
รวมแม่ลูกก็สอง สองหมื่นสามเนาะสองหมื่นสาม เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเมื่อเราบางงอคือนั่งรถสูบสูบยาง โอ้ หางมันมีอยู่เครื่องนึงพี่น้องให้เบิ่งเด้อ นั่นน่ะมันเอาเสียงไว้มันอ้ายหางมันเนาะ
เป็นสี่สิบห้าร้อย
เออคนห้องห้าพันห้า ห้าพันห้า ห้าพันขายซะ
เขาได้ขายห้าพัน
ห้าพัน เออห้าพันก็ถามอะไรเนาะห้าพัน
เขาให้สี่สิบเจ็ดวันนี้แล้วครับ
โอ้
หมอนกับว่าซื้อ
พ่ออยู่ได้พอเนาะดีแต่ว่าหางมันเนาะ เนื้อหนังมันดีเนาะตัวนี้
ซื้อต้นยังจะรอต้นนั้นเลยรอต้นเดียว
มีเลขบ่ล่ะมีเบอร์บ่มีโทรศัพท์บ่บ่มี
มีอยู่
เอามามาใส่
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกหนึ่งสองห้า
หกหนึ่งสองห้า
สี่ศูนย์เจ็ด
สี่ศูนย์เจ็ด แม่ลูกสองหมื่นสามคันลูกตัวเดียวก็หาพันเด้อขาย โอ้แม่มันดีเนาะเนื้อหนังเนาะ เพิ่นเสื่องหางบ่มีหางอีหลีพี่น้อง <laughs> หางมันมาหันเนาะ <laughs> จักหน่อย โอ้ยงานนี่ผู้ผ่านแล้ววะเด้อ เดี๋ยวเด้อ หน่วยเขียวกันยังอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงแนมไปมันบ่ต้องเห็นงัวที่เฮาต้องการถ่าย เดี๋ยวปิดจ็อบแป๊บนึงก่อน มีหยังกันล่ะมึงสองตัวนี่
บ่สิขายเร็วเพราะว่าหยังบ่เห็น
มีหยังกันมึงสองตัวนี่ ถูกตัวแม่โอ้ตัวนี้เด็กแก่เว้ย โอ้มันดิกุ้มเซิงอีนี่เด้เนี่ยเอาเอามึงเอาเบิ่ง โอ้บ่ได้ลืมไปว่าถ่ายถ่าย ถ่ายแบบนี้บ่ได้ครับเดี๋ยวติดเหลืองอีก ตัวนี้ได้นาแก่วะ
เจ็ดพันเอาประกันไปเจ็ดพันจะสิบ่เจ็ดพัน โคตรหลายโคตรหลายเจ็ดพันไปเลย
สองหมื่นสิบห้าร้อย สองหมื่นสิบห้าร้อยโอ้มันสูงมาตัวนี้ มันสูงได้ตัวนี้งวดเนื้อ สองหมื่นสิบห้าร้อยมีไปเลยพี่น้องงวดอ้วนจริง โอ้เขาจูงงวอ้วนเขาคอกอย่างไรเลยวะ ร้อยนี่ก็ประมาณ บ่เกิน บ่เกินบ่เกินหมื่น ตัวนี้สองหมื่นสิบห้าร้อยเด้อมันต่ออยู่ ต่ออยู่สองหมื่นสิบห้าร้อย พวกนาแกล้งไผบ่ตัวนี้วะ แน่แน่ยังสิเอากันอีกอยู่ มึงนี่เนาะ นี่ก็ขายละ ขีดสีละบ่ทันบ่ทันเอาเข้าคอก บ่ทันเห็นงัวงามจักโตพี่น้องตัวไทยแน่นว่าเอาพี่น้องเด้อบัดนี้หมดสนามผมว่าตัวนี้ล่ะคือกว่าหมู่ พอพันเด้อเม็ด เม็ดวัดมาว่าเม็ดเท่าใดสูง หกเท่าไหร่ก็หกสิบบ่
น่าจะเมตรห้าสิบกว่า
เมตรห้าสิบเนาะตีไปห้าสิบบวกๆเนาะ อายุมันจักเดือนล่ะ
สามปีกว่า
สามปีกว่าบู๊ยพี่น้อง รอๆเลยเอายางยางขาหลังนอกดีบ่ล่มนอกดีเดี๋ยวเบิ่งไทยหางก่อน ตัวนี้ละงามกว่าหมู่พี่น้องครับเอาเบิ่งไทยได้อแต่นี่ สามปีกว่าๆแล้ววะ อายุสามปีไข่ต้งองศาดีครับผมแข้งขาเรา
เอฟสามหนึ่ง
ลูกสามหนึ่งเนาะลูกสามหนึ่งอ่ะ ผสมได้จักเทื่อละ หลายเทื่อแล้ว
ผสมได้หลายหลายรอบเลย
ครับผมเบิด
เกือบสิบเมตร
เปิดเท่าไหร่
เปิดไว้สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าลองไว้สี่สิบเก้าเด้อพี่น้องครับโอ้ เดี๋ยวเจ้าได้ขายแทนร้อยเอ็ดถามหาอยู่กันเจอพ่อพันธุ์งาม ไทยนะหัวหนานว่า สี่สิบเก้านี่ห้องไว้ราคาเลยพี่น้อง ราคาส่งนะ อันเขาแม่เขาถามส่งไปส่งเขาบอ แถวร้อยเอ็ด
แถวร้อยเอ็ดได้ได้
ร้อยเอ็ดได้อยู่เนาะร้อยกิโลกว่าๆอ้าวคุยเนาะพี่น้องครับขอเลขโทรศัพท์ให้ให้ไอ้เรื่องน้อง
ศูนย์เก้าหนึ่งครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าเก้า
ศูนย์ห้าเก้า
สองสองศูนย์หก
สองสองศูนย์หกงวดทางไหน
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์ เหมาะเลยครับผมบุรีรัมย์แถวบุรีรัมย์แถวสุรินทร์นี่ แถวพุ่นละทั้งพุ่นละไปไปเลยพี่น้องครับสองสี่หมื่นเก้า ลูกสามปีเคฟสามหนึ่งอายุสามปีสูงเมตร ดูละ สูงเมตรเท่าไรลืมเลยเมื่อกี้ไอ้ถาม
ห้าสิบ
ฮะ
เมตรห้าสิบ
เมตรห้าสิบบวกบวกเอาพ่อของแปลกแต่ว่าแม่นสายหูเลยพี่น้องบางคนถามว่าสายหูนี่คือลูกบ้ามันเลยล่ะนี่ บ้ามันก็คักเลยล่ะครับนี่ เต็มเต็มเลยเอาถ่ายเอา ให้มาเด้อลูกเด้อเดี๋ยวจะส่งทั้งทั้งไอ้เฟซบุ๊กเลี้ยวให้ โอ้ยตัวนี้แม่ ฮึบ เดี๋ยว สวยๆรอๆเลยพี่น้องครับ ถือแดดให้ทั้งงาม มีผลงานเรียบร้อยครับผมเคยสมมาเรียบร้อยแล้ว มา เพียงแต่ว่ามันหิวเนาะบ่บ่ได้หิวหญ้า ถ้าบ่ได้ครับโทรตามผ่อนบ้านพี่น้องครับถ้ามื้อนี้เพิ่นปล่อยบ่ได้ในสนามเด้ โอ้ย เวียดมันให้เท่าใด
เวียดยังไม่หาผมผมเพิ่งมา
มันเต็ม มันเต็มคอกแล้ว แต่ถ้าไปในเวียดเนี่ยมันมันน่าจะให้ประมาณสี่สี่สี่โพขึ้นมาหน่อยหนึ่งผมผมหูอยู่ แต่เราลองสี่สิบเก้าไปก่อนนะ ขายคนไทยดีกว่า โอ้พ่อพ่อ โอ้มาจากบุรีรัมย์พี่น้องเอ้ย บุรีรัมย์นี่บ้านมันมีตลาดวัวที่ไหนบ้างพอดูไหม
ไม่ค่อยมีครับ
ไม่มีเนาะ
ส่วนมากก็มาบ้านราม
มาแค่บ้านรามบ่บ้านรามช่วงนี้ดีไหม งัวเนื้อ ชาโลเล่มันมีวันจันทร์วันจันทร์เนี่ยเนาะ
คล้ายๆกันแหละ
วันจันทร์เนาะ
มีวัน วันอาทิตย์ครับ
ฮะ
วันอาทิตย์
ขายวันอาทิตย์ แล้วก็ออกวันจันทร์ตอนเช้าอ๋ออ่าเปลี่ยนใหม่แล้วพี่น้องครับ ขายวันอาทิตย์ออกวันจันทร์เอ้ยออกวันจันทร์ตอนเช้า น้องละมาแต่บุรีรัมย์เนี่ย ไปลูกให้หมานเด้อเดี๋ยวอาจจะลงให้ Chokdee youtube ไทยแลนด์ได้เบิ่งให้เด้อ Chokdee youtube ไทยแลนด์เดี๋ยวจะลงให้มามักว่ะ มาบ่ถือจังหวะมันนะ เพิ่นมาแต่บุรีรัมย์ ลูกตระกูลสามหนึ่งนี่มันเป็นอย่างนี้พี่น้องครับเนื้อหนังมังสามาเต็มๆเลย ถึงแดด เอาเจอของงามทายหน้าเนี่ยพี่น้องครับเพราะว่าบ่ได้เจอโดนได้ลูกสามหนึ่งที่ว่าสวยๆขนาดนี้สามปีกว่าผลงานมีใครมั่งเจอละใครดิ้งเลยนะ ไปย่างไป อ้าวเบิ่งควายมีสองตัวครับอยู่ข้างๆกันนี่ นี่ราคาควายตัวนี้แต่ว่ามันอายุหลายนะตัวนี้ติดเขาอย่างหนึ่ง มันให้เท่าไหร่หมื่น
ต้องให้หมื่นพัน
หมื่นพันนะแต่จะได้หมื่นสอง ตัวแม่ตัวผู้อะ ตัวแม่ตัวผู้ ตัวผู้บ่ โอ้ บางนั้นเท่าไหร่บางนั้นเท่าไหร่
ถ้าเหลือหมื่นสองคือกัน
มันก็สูสีกันตัวนี้มันได้ตัวนี้มันได้ขนหลายเนาะเนื้อดีกว่าตัวนั้นมันมันแบบแบบหน่อยหนึ่งหมื่นสอง เอา
เหลือเท่านี้แหละเหลือสองตัวเลย
เนี่ย ซื้อแล้ว ซื้อแล้วเหรอบ่
ซื้อ ซื้องัวแล้วสองตัว
แล้วก็หมื่นสองเด้อ มาเบิ่งมาใส่คนเรื่องเพื่อจะลงให้เพิ่มมันได้น้องขายกัน
ศูนย์หกสาม
ผมจะเอาไปแปะหัวคลิปข้างหน้า
เออศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สองสาม
ศูนย์สองสาม
เจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์ <laughs> จุงนี้ สอง หมื่นสอง สองตัวนะซ้ำๆกันนะผลย่างให้คุณละ ควายก็เป็นราคาอยู่พี่น้องครับ แต่ว่าทางบ้านก็จะขายเกินนี้ได้แต่ขายเกินนี้มาตลาดมันสิขายบ่ได้
มันมันขายยากเกิน
มันขายยากขายยากว่าที่นี่มันก็ลำบากคนเอามาต้องแก่กลับบ้านอีก
เข้าสะบัดว่าแต่งัวขึ้นมันขึ้นยกขึ้นรถเนาะ
ขึ้นแล้วกลับบ้านนี้หมดเลย โอ้ โอ้ยตัวตัวนี้ผมขายแต่บ้านแล้วนี่ บ่ทันได้ขาย นี่ตัวนี้ของพ่อหลายเท่าไหร่นี่ หลายปานใด
ฮะ
จักบาท
ซื้อมาละสี่ห้า
ฮะ
สี่ห้า
สี่พันห้า สิขายเท่าใดสี่พันหก
สิขายกับสี่พันหกพันเจ็ด
<laughs> โอ้ยเนาะ มีตัวเดียวขอรอเท่านี้ สี่พัน เพิ่นซื้อมาสี่พันห้าเพิ่นสิขายสี่พันหกกันวะ
สี่พันกว่าๆก็ขายบ่ได้
โอ้ตัวแม่เด้อพี่น้อง สีสีอกโลกเกิน สีโมนอกโลกอ่ะตัวน้อยๆเจ้ามาจากไสบ้านนี่ นี่ละอันนี้เป็นเหล้าขาววะนี่ <laughs> ถามมาหูเลยซักซัก เอาสี่พันขายเพิ่นว่า
สี่พันกว่า
สี่พันกว่า
กลัวเท่าไหร่กว่าเก้าร้อย
เออสี่พันกว่า งัวอยู่บ้านไหนล่ะ ฮะ น้องจามทางใด
บ่คนกาม
ค้อนกาม
คนกามนั่นจุ่มหน่อย
มากับไผ ฮะ มานะเพิ่นเนาะ เอา ผมนึกว่ามากับผู้ผู้ใหญ่หนองบ่แม่นบ้าน แถวบ้านเดียวกันนี่เนาะ แล้วมาบ่มื้อนี้บ่เห็นเราเลยบ่มา บ่มาดอกมื้อนี้ผู้ใหญ่หนอง เอาเออช่วงนี้บ่เห็นผู้ใหญ่มีแล้วเราเป็นจังได บ่แม่นเรามีอยู่บ่เรามีอยู่บ่หือ ผู้ใหญ่มีเรายังมีอยู่บ่ทุกมื้อนี้ ครับ บ่เห็นเราเนาะซื้อเราผู้ใหญ่มีแต่ว่าบ่เห็นบ่เห็นมาเทื่อ
มาแล้วมา
ครับ บ่แม่นเราบ่เห็นมาด้นแล้วเด้เนาะแม่นเราพอ
มา นี่กับบ้านเดียวกันกับข่อยหมู่ที่สาม
นั่นล่ะผู้ใหญ่มี บ่แม่นบ่แม่นเราบ่บ่ม่วนบ่หรือไดบ่เห็นเราเป็นเป็นเดือนแล้วเด้ เอ้า
มาบ่มาบ่เวลาผม
บันค่อนกาม สี่พัน คือซื้อๆกว่าๆก็สิขายอยู่
สี่พันกว่า
มีเบอร์บ่ล่ะบ่มีผมมีเบอร์ไปเอาไปเอาผู้ใด
เบอร์มันนะคัดสิทธิ์พุ่นบ่คัดสิทธิ์ตัวเปิดคัด
คันชิดบ่โอ้ หัวหน้าคันชิดหัวอยู่ครับเอ้าประมาณนี้พี่น้องไทยเบิ่งนำกันน่ะ ตัวนี้แต่มาแต่บ้านน่ะบ่ทันได้ขายงัวพ่อบ่ ผมเห็นแต่บ้านแล้วต้องยื่นแต่ด้นแล้ว ป้าพี่น้องอันนี้ย่างชุบน้อยเด้อพี่น้องบ้านค่อนกาม ที่หาขายเท่านั้น เบิดหลังงัวไปใส่ตอนเฮาที่นี่